ออกมานี่เลยนะ ไอ้ขี้ขโมย ไหนดูสิ เอาอะไรไปออกมานี่ เอาไปทำอะไรเนี่ยฮะ ถามว่าเอาไปทำอะไร
เอาไปให้แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊เจ๊แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แม่ป่วยเหรอ
อย่าทำอย่างนี้อีกนะ
หมวยเกาเหลา
นี่พวกเธอ พรชัยอยู่ไหนน่ะ
มันมาทำเวรที่อื่นแล้วครับครู
หมายความว่าไง
แม่ มาแววมาแวว
ที่พรชัยไม่อยู่อ่ะ เพราะ มันอะไปช่วยแม่มันทำงาน
กลับไปทำงานบ้าน
กว่าด้วยกับแม่ เราจะได้กลับบ้านพร้อมกันไง แม่ปวดอีกแล้วเหรอ
อยากบอ ทุกความรู้สึก ที่ม
ประชาชนทุกคนเนี่ยเป็นห่วงและรักพระองค์มาก
ี
แล้วเราก็รู้สึกผิดมากเลยที่ ประเทศเราทำไมถึงแบบใช้งานสถาบันกษัตริย์หนักขนาดนี้ ไม่ว่าจะเป็นการพระราชทานปริญญาบัตร การทำนู่นทำนี่อะไรที่ไม่ได้อยู่ในหมาย ไม่ได้อยู่ในทีวีตั้งหลายหลายอย่างอ่ะที่เราไม่เคยเห็นอ่ะทุกนาทีของทุกๆพระองค์อ่ะท่านทำเพื่อพวกเราหมดเลย อย่าไปคิดว่ามีอยู่แค่นั้นอ่ะที่เราเห็นน่ะ ขอให้ทุกๆพระองค์เนี่ย ถนอมพระวรกายอยู่กับประชาชน นานๆเป็นมิ่งขวัญของ
ลองเดินเข้ามาแค่แค่ได้ยินในไรบ้างไหม และเสียงที่เธอได้ยินนี้ก็เสียงหัวใจฉันคนนี้ที่มันดังเป็นชื่อเธอและรักข้างในที่มีมันล้นปลี ลองฟังและแต่น้องหา เอาหูมาแนบที่ใจฉันแล้วส่งเราสบตากันบอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกันในตอนนี้โลกทั้งใบของฉันมันมีแค่เธอนะรู้ไหม ลองให้โอกาสฉันสัญญาเธอจะไม่เสียใจ ด้วยเกียรติของผู้ชายคนนี้
รักในแผ่นดินน่ะเราควรแสดงออกบ้างนะคะ อย่างน้อยอ่ะ เราอย่าพูดในเรื่องที่มันไม่ดีมันไม่จริงที่มันเป็นข่าวลือต่างๆนานาหรือแม้กระทั่งเก็บมาคิดเก็บมาถามมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยอ่ะถ้าเราเชื่อในเรื่องพลังงานอ่ะหรือแม้กระทั่งกฎดึงดูดเราพูดอะไรดีๆเราก็ได้ได้สิ่งดีๆคิดอะไรดีๆสร้างพลังงานบวกให้กับแผ่นดิน
รู้สึก เหมือนมีอะไร แปล ก เธอลองเดินเข้ามาแค่แค่
ศรัทธาในพระองค์ท่านว่าเดี๋ยวพระองค์ท่านน่ะด้วยความรักที่พระองค์ท่านมี
ได้ยินในไรบ้างไหม และเสียงที่เธอได้ยินนี้ก็เสียงหัวใจฉันคนนี้ที่มันดังเป็นชื่อเธอและรักข้างในที่มีมันล้นปลี ลองฟังและตะนองหา เอาหูมันแนบที่ใจฉันแล้วส่งเราสบตากันบอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกันในตอนนี้โลกทั้งใบของฉันและเสียงที่เธอได้ยินนี้ก็เสียงหัวใจฉันคนนี้ที่มันดังเป็นชื่อเธอและรักข้างในที่มีมันล้นปลี ลองฟังและแต่น้องหา เอาหูมาแนบที่ใจฉันแล้วส่งเราสบตากันบอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกันในตอนนี้โลกทั้งใบของฉันมันมีแค่เธอนะรู้ไหม อืมมันมีแค่เธอนะรู้ไหม